มาครับทุกคนสวัสดีเช้าวันใหม่กับตลาดที่ค่อนข้างสดใสนะครับ เมื่อวานราคาบิตคอยน์ขึ้นไป เกือบละเข้าใกล้ 4 ล้านเต็มทีนะครับ ขึ้นไปนิดเดียวอีกนิดเดียวก็ 4 ล้านเท่านั้น และตอนเมื่อเช้านี้ราคาก็มีการปรับตัวลงมาบ้างนะครับ เพื่อไม่ให้นักลงทุนหัวใจวายกันไป ราคาก็ย่อลงมาเล็กน้อย แต่ภาพรวมเรายังมองเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ เราก็ไล่ตามขาขึ้นไปเรื่อยๆ ส่วนราคาทองคำเมื่อวานก็มีการย่อลงมาบ้างเล็กน้อยเช่นกันตอนนี้เรามีจังหวะการรับของเพิ่ม รับไม้เพิ่ม ก็มีเปิดไม้ขึ้นไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน เป้าหมายของราคาทองคำตอนนี้เรามองว่าน่าจะขึ้นไปถึงสัก 3,400 ตรงนั้นก็เป็นเป้าของเรา เราก็เลยรับของเพิ่มตอนนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไป TP ที่เว็บ 5 ด้านบน CPI นะครับ คาดการณ์ว่าจะออกมาไม่ดีสักเท่าไหร่ อาจจะกระทบกับราคาทอง ราคาบิตคอยน์ของเราได้ ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน ในคลิปครับ
Vantage แพลตฟอร์ม CFD
The markets remain evolving,
ที่ได้รับ ความไว้วางใจจากนักเทรดมากกว่า 5 ล้านคน
and those who thrive in uncertainty.
หนึ่งในโบรกเกอร์ชั้นนำของโลกที่เปิดให้บริการมาแล้วยาวนานกว่า 15 ปี
At Vantage, we fuel your ambition.
เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเทรด Forex คู่เงินทองคำเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างวันนี้เพื่อรับโบนัสเทรด 20,000 ดอลลาร์ได้เลย
15 years of non-stop innovation. Vantage, the ultimate trading machine.
สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเจอกันครั้งแรกนะครับ ก็ฝากรบกวนกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่องทางติดตามต่างๆของเราไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube กลุ่ม Discord TikTok ต่างๆ นานากดได้หมดเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยที่กดติดตามไว้แล้ว นะครับ ส่วนมาดูที่ข่าวของเราในวันนี้ ก็มีตัวเลข CPI ครับ อย่างที่ได้แจ้งไปในช่วงแรก เรามีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อนะครับ หรือว่า CPI นั่นเองของสหรัฐในช่วงเวลาประมาณทุ่มครึ่งนะครับ ก็คาดการไว้ว่าจะประกาศออกมาที่ 2.6 นี่เพิ่มขึ้นจากครั้งก่อนนะครับ ที่ประกาศไว้ที่ 2.4% ก็คิดว่าเป็นตัวเลขที่ไม่สวยเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะทำให้ราคาทอง ราคาคริปโตปรับตัวลงได้นะครับ อาจจะทำให้ เงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยแข็งค่าขึ้น แล้วก็สินทรัพย์เสี่ยงต่างๆ อาจจะปรับตัวลดลง แต่ว่าผมมี trick นิดนึงครับ ผมมี trick ให้นิดนึง ก็คือถ้าเกิดว่าราคามันคาดการณ์กันไว้อย่างเงี้ย สุดท้ายเนี่ยราคาไอตัวเงินเฟ้อเนี่ยหรือว่าตัวเลขต่างๆที่จะประกาศออกมาเนี่ยมักจะอยู่ตรงกลาง อย่างเช่นอันนี้ครั้งที่แล้วใช่ไหมครับ เขาประกาศไปที่ 2.4 ส่วนครั้งนี้คาดการณ์ไว้ที่จะประกาศที่ 2.6 เพราะฉะนั้นตัวเลขผมเดาไว้ก่อนเลย ผมให้ไว้ก่อนเลยว่ามันจะออกที่ 2.5 นะครับ แล้วตลาดจะค่อนข้างงง จะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ว่ามันจะดีขึ้นหรือมันจะแย่ลงนะครับ มันจะออกมากลางๆก้ำกึ่งก้ำกึ่งอย่างนี้ แล้วเราจะเทรดกันยากนะครับ อันนี้ก็ประเมินไว้เล่นๆนะครับ เดาไว้ว่า 2.5 แล้วกัน ก็เดี๋ยวทุ่มครึ่งวันนี้เรามาดูกัน อาจจะไม่ได้มีไลฟ์นะครับ แต่เดี๋ยวมาอัปเดตตลาดกัน เนาะ ส่วนข่าวถัดไปมาดูที่ภาพรวมตลาดกันก่อน เมื่อวานนี้ก็ขึ้นไปกันค่อนข้างสวยนะครับ เอาคอยบิตคอยขึ้นไปกันหมด 10% 5% 15% ก็มีให้เห็น ส่วนวันนี้ก็เริ่มมีแรงขายมาบ้างแล้ว เริ่มมีแรงทำกำไรมาบ้างแล้วนะครับ ราคาหลายๆเหรียญก็ปรับตัวลดลง บิตคอยน์เมื่อวานหลังจากที่ขึ้นไปเกือบๆจะแตะ 4 ล้าน วันนี้ก็มีการปรับตัวลดลงมาบ้างนะครับ ลดลงมาบ้าง ก็เดี๋ยวมารอดูกันต่อว่าจะเป็นอย่างไร จะขึ้นไปต่อไหมนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเรายังตามเทรนขาขึ้นชุดนี้อยู่ นะครับ แต่ว่าไม่รู้จะขึ้นท่าไหนละ ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปตามกัน ลองไปตามกันดูในกราฟนะครับ ส่วนผมมีแวะมาดูอันนี้ครับ อันนี้ผมว่าน่าสนใจ ก็คือ Altcoin Season หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้แวะกลับมาดูอันนี้สักหน่อยก็พบว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ตอนนี้เราหลุดออกมาจาก Bitcoin Season เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะเห็นว่า Bitcoin All Time High ขึ้นมาแล้ว นะครับ ผล ช่องของการทำกำไรเนี่ยด้านบนเนี่ยโอกาสมันน่าจะเหลือค่อนข้างน้อยละ พื้นที่สำหรับขึ้นไปต่อเนี่ยอาจจะมีจำกัดละนะครับ เพราะฉะนั้นนักลงทุนเนี่ยอาจจะหันมาสนใจทางฝั่ง Altcoin มากขึ้น อย่างที่เราเคยดูกันไว้ก่อนหน้านี้ครับว่า Altcoin แทบจะทุกตัวเลยนะ ลงมาค่อนข้างแรง ลงมาแทบจะติดพื้นกันหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่สำหรับการขึ้นเนี่ยมีอีกเยอะมาก เยอะพอสมควรเลย แต่อาจจะต้องระวังเรื่องการหา สินทรัพย์หาเอาคอยที่ค่อนข้างจะมีพื้นฐานดี หรือว่ามีทรงสำหรับการขึ้นหน่อย นะครับ เอาคอยเราเคยแบ่งไว้ 3 ประเภท ประเภทไม่มีทรง ประเภทยังประคองทรงได้อยู่นะครับ กับประเภทมีทรง อันนี้ก็ต้องไปไล่เก็บ 2 ตัวด้านบน เนาะ ไอตัวสุดท้ายไม่มีทรงแล้วเนี่ยหล่นลงไปหลุดโอแล้วเนี่ยก็ปล่อยมันไป นะครับ แล้วมาตามไล่เก็บ 2 ตัวด้านบน อันนี้ก็ต้องไปวิเคราะห์รายตัวกันอีกทีนะครับ สำหรับเอาคอยมองว่า มีโอกาสนะครับ มีโอกาสจะกลับมาเป็น altcoin season ได้ เราก็ต้องเก็บของกันก่อนตั้งแต่ช่วงนี้แหละ แล้วเดี๋ยวพอมันไป altcoin season เราก็อาจจะได้กำไรสักอาจจะ 2 เด้ง 3 เด้ง หรืออะไรก็ได้นะครับ เหมือนที่รอบก่อนๆที่ผ่านมา ก็ลองไปดูกันเนาะสำหรับ altcoin มองว่าประมาณนี้ คิดว่าตอนนี้ช่วงนี้น่าสนใจ นะครับ ส่วน ข่าวเพิ่มเติมที่นำมาเสนอกันนะครับ ก็นอกจาก Bitcoin จะ all time high แล้วเนี่ย ก็ยังส่งผลบวกให้กับสินทรัพย์อื่นๆด้วยนะครับ อย่างเช่น หุ้นที่เกี่ยวข้องกับ Bitcoin เช่นหุ้นเหมืองขุดเป็นต้น นะครับ ตอนนี้ก็ปรับตัวบวกขึ้นมาหมดเลย บวกยกแผงนะครับ นอกจาก Bitcoin จะบวกด้วย สินทรัพย์อื่นๆก็บวกด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ Bitcoin ใช่ไหมครับ หุ้นบริษัทที่มีการซื้อ Bitcoin ก็บวกขึ้นมา รวมถึงคนที่ถือ Bitcoin ด้วยก็รวยขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มีคนเข้ามาทำข่าวว่าซาโตชิกระเป๋าตังของซาโตชิที่ถือแต่ Bitcoin ล้วนๆเนี่ย ตอนนี้กลายเป็นคนเศรษฐีที่รวยที่สุดอันดับ 11 ของโลกนะครับ เมื่อวานผมไปลองเช็คๆดูล่าสุดน่าจะอันดับ 8 แล้วตอนนี้นะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรเลย ลงทุนแต่ Bitcoin อย่างเดียวนะครับ ซื้อ all in Bitcoin แล้วก็ถือมันไปตั้ง 10 กว่าปี 20 ปีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็นเศรษฐีอันดับโลกไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับผู้สร้างเหรียญ Bitcoin ของเรา เข้ามาในกราฟของเรากันบ้างนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มต้นที่ทางฝั่งของทองคำกันก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ทองคำเนี่ยตอนนี้นะครับ มีการย่อตัวลงมาเล็กน้อย ก็ถือว่ายังอยู่ในแผนของเราอยู่ ตอนนี้เรากำลังตามชุดขาขึ้นชุดนี้นะครับ สีเหลือง 1 2 3 4 5 ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เมื่อวานขึ้นมาติดต้าน แถวแถวราคาสัก 3,365 นะครับ ขึ้นมาติดต้านแถวๆนี้ ราคาก็มีการปรับตัวลงมาบ้างนิดนึงนะครับ เราก็ตามชุดขาขึ้น 1 2 3 4 5 ตรงนี้นี่แหละ ตอนนี้เรามองว่าอยู่ในเวฟ 4 อยู่ ก็ลงมาได้สักเท่าไหร่ละเอ่ย ลองวัดฟิโบดูนะครับ ลงมาประมาณสัก 50 พอดีก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ อยู่ในกรอบที่เราให้ความสนใจประมาณ 50 61.8 นะครับ แถวโซนราคาสัก 3,340 ก็เป็นจุดรับของที่น่าสนใจ เมื่อเช้าผมก็เลยมีเปิดไม้เพิ่มไปนิดหน่อยสำหรับฝั่งทองคำนะครับ รับของเพิ่มไปตรงนี้ แล้วเดี๋ยวไป TP กันที่ด้านบนนะครับ แถวแถวราคาสัก 3,400 ก็มีพื้นที่ให้ขึ้นอีกประมาณ 5,000 จุดนั่นแหละนะครับ อีกประมาณ 5,000-6,000 จุด ก็เดี๋ยวไปรอดูกันว่าจะได้ไหมสำหรับไม้นี้นะครับ ส่วนไม้แรกเรามันรับของมาค่อนข้างไกลแล้วนะครับ ที่เหลือก็แค่ปล่อย profit let profit run ไปก็ไม่ได้มีอะไร ตอนนี้ก็มีรับไม้เพิ่มอีกเล็กน้อย จะได้เก็บกำไรกันอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ เดี๋ยวหาว่าตอนนี้ไม่มีเปิดไม้ไหนเลย ก็เรามีไม้มาแล้วเราก็เลยค่อนข้างชิลนะครับ ตลาดเวลานี้เราก็เลยค่อนข้างชิล ของฝั่งทองคำเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็ let profit run ไปเรื่อยๆ ส่วนใครยังไม่มีของก็มีเปิดไม้เพิ่มตรงนี้ไปได้นิดหน่อยนะครับ ผมมองว่าจุดรับตรงนี้ได้ไม้เล็กๆได้อีกนิดหน่อย ส่วนราคา Bitcoin ฝั่ง Bitcoin กันบ้างนะครับ เมื่อวานก็ขึ้นไปอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ขึ้นไปค่อนข้างแรงพอสมควร เกือบๆจะไปแตะ 4 ล้านแล้วสำหรับราคาไทยนะครับ ดูราคาไทยกันสักหน่อย อันนี้นี่นะครับ ราคาไทยจากกระดานเทรดบิทคับของเรา เมื่อวานขึ้นมา 3,990,000 นะครับ อีกนิดเดียวเท่านั้น ราคาบิตคอยน์จะถึงเหรียญละ 4 ล้านแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้วันนี้ก็เริ่มมีการปรับตัวลงให้เห็นนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ที่เรากำลังตามกันอยู่นะสำหรับบิตคอยน์เนี่ย เราตามชุดเล็กๆตรงนี้แล้วนะครับ เพราะว่าภาพใหญ่เนี่ยเรานับไม่ถูกแล้ว มันขึ้นมาแบบว่าค่อนข้างจะเป็นเทรนไหนก็ไม่รู้แล้วนะครับ นับไม่ถูก เราก็เลยมาตามชุดเล็กตรงนี้ ชุดขาขึ้นตรงนี้นะครับ ชุดเล็กๆตรงนี้นี่แหละ เราเหลือชุดสุดท้ายชุดขาขึ้นตรงนี้เราก็ตามไปทีละชุดเลยครับ ตามการพักตัวเอานะครับตอนก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่ามันขึ้นมาเป็นเทรนขาขึ้น1ทีนะครับอาจจะขึ้นมาแบบไม่ได้เป็นเทรนที่สมบูรณ์แบบอะไรมากก็ ขึ้นมาแล้วก็ sideway ออกข้างนิดหน่อยพักตัวนิดเดียวนะครับขึ้นมาต่อพักตัวนิดเดียวขึ้นมาต่อพักตัวนิดเดียวแล้วก็ขึ้นมาสุดตรงนี้ นะครับหลังจากนั้นก็เริ่มเกิดการพักตัวออกข้างแบบเป็นจริงเป็นจังเกิดขึ้นนะครับเราเห็นการพักตัวลักษณะคล้ายๆท่าแฟตพักตัวย่อตื้นเพราะว่าแรงซื้อมีค่อนข้างเยอะแรงขายมีค่อนข้างน้อยนะครับก็เลยเกิดการพักตัวตื้นๆตรงนี้พักตัวนิดเดียวแล้วก็เข้าสู่เทรนขาขึ้นรอบใหม่ชุดขาขึ้นใหม่นะครับอันนี้เราก็อ้างอิงง่ายๆเลยเราก็ อ้างอิงมาจากชุดขาขึ้นครั้งที่แล้วก็ได้นะครับเคยทำตัวเป็นฟอร์มขาขึ้นไว้แบบนี้เราก็ Copy เลยนะครับCopy ก่อนเลยเบื้องต้นนะครับมองว่าประมาณนี้ คิดว่าน่าจะขึ้นลักษณะใกล้ๆเคียงกัน เราก็เลยแบ่งได้2ประเภทครับที่เรากำลังตามกันอยู่ตอนนี้เนาะก็คือขึ้นแบบเดิมนะครับ ขึ้นและพักตัวขึ้นและพักตัวแบบนี้เนาะ ขึ้นพักตัวขึ้นพักตัว อันนี้คือแบบแรกที่เราตามก็คือตามของชุดเก่าไปเลยนะครับมองว่ามันน่าจะขึ้นคล้ายๆกันซึ่งก็ดูมีความเป็นไปได้นะครับเมื่อลองวาดเอามาเปรียบเทียบกันดูก็ดูมีความเป็นไปได้ อันนี้คือขึ้นแบบแรกลักษณะขึ้นแบบพักตัวไปเรื่อยๆ sideway up นะครับ อันที่2คือขึ้นแบบเป็นเทรน นะครับก็1 2 3 4 5 ปกติเลยก็จะเห็นว่าตอนนี้เราน่าจะกำลังอยู่ใน wave 3นะครับน่าจะกำลังอยู่ใน wave 3ก็ดูได้จาก แรงซื้อ ดูได้จากกราฟนะครับที่พุ่งขึ้นมาค่อนข้างแรง เดี๋ยวลองวัดฟิโบกันนะครับ Wave 3อาจจะขึ้นไปได้ถึงมาเป้าเราอาจจะประมาณสัก126,000นะครับคิดว่าน่าจะขึ้นไปแต่4แถวแถว4ล้านได้ราคาไทยแล้วเดี๋ยวก็อาจจะมีการย่อพักตัวแถวนั้นเล็กน้อย เนาะก่อนจะขึ้นต่อไปจบเวฟ5ด้านบน ตอนนี้เนี่ยเป้าหมายราคาบิตคอยน์ของเรานะเป้าแรก เรามองไว้ที่ระดับราคาสัก1,305,000เอ้ย135,000นะครับขออภัย135,000นี่คือเป้าราคาแรกแต่อย่างที่เราเคยบอกไปเราวิเคราะห์ให้ฟังแล้วเมื่อวานนะครับจิตวิทยาตลาดว่าแถวแถวราคาสัก120,000 130,000เนี่ยมันเป็นราคาที่หลายๆคนนักวิเคราะห์ต่างๆนานาเนี่ยเขามองกันไว้เมื่อนานมาละเพราะฉะนั้นช่วงนี้ช่วงที่ราคามัน all time high ขึ้นมาช่วงนี้ทุกคนก็เลยเห็นว่ากระแสหรือแม้แต่นักลงทุนรายย่อยคนที่ไม่ได้สนใจตลาด Bitcoin ก็เลยยังไม่ค่อยไฮยังไม่ค่อยมีกระแสมากเท่าไหร่ ราคาก็เลยยังค่อนข้างทรงๆอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปต่อด้านบนเนี่ย ขึ้นไปต่อด้านบนถึงสัก 104,000 140,000 150,000 นะครับผมว่าตรงนั้นน่ะตลาดจะค่อนข้างไฮละ ค่อนข้างจะโลภสุดขีดละเข้าสู่ภาวะโลภสุดขีดแล้วก็อาจจะทำให้นักลงทุนรายย่อยๆนักลงทุนหน้าใหม่เข้ามาในตลาดได้แล้วก็อาจจะเป็นจุดจบของ Bitcoin รอบนี้ก็เป็นไปได้นะครับเราก็ดูอยู่เหมือนกันเพราะมองว่า ราคา Bitcoin ที่ขึ้นมารอบนี้ค่อนข้างจะแปลกยังไม่ค่อยมีความไฮเกิดขึ้นในตลาดสักเท่าไหร่ นะครับเราก็เลยให้ทุกคนระวังระวังกันไว้นะครับขาขึ้นรอบนี้มันยังไม่รู้แหละว่ามันจะขึ้นไปได้ถึงเท่าไหร่แต่คิดว่าพื้นที่สำหรับการขึ้นเนี่ยมันค่อนข้าง อาจ จะยังไม่รู้ว่าเหลือมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่คิดว่าค่อนข้างอันตรายพอสมควรเพราะว่าไม่มีการย่อพักตัวเลยนะครับขึ้นแล้วก็ออกข้างนิดหน่อยแล้วก็ไปต่อขึ้นแล้วก็ออกข้างนิดหน่อยแล้วก็ไปต่อเพราะฉะนั้นสำหรับสายรองก็ต้องระวังตัวกันให้ดีนะครับส่วนสำหรับสาย short ก็ยังไม่มีสัญญาณอะไรตอนนี้ก็ยังรอกันต่อไป นะครับ วันนี้ไม่ได้มีไลฟ์นะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เหมือนเดิมตอนเช้ามาอัปเดตตลาดกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันครับสวัสดีครับ